Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Bloody Roar ทู นะครับผมก็กลับกันมาเล่นกันอีกแล้วนะ <laughs> ก็อ่าสนุกดีไงเออเรื่องมันมีเท่านี้แหละว่าทำไมผมกลับมาเล่นอีกนะเพราะว่าอุ๊ยยังเหลืออีกหลายตัวเลยนะที่เรายังไม่ได้เล่นนะครับอ่าโดยเฉพาะก็วันนี้เอาเป็นใครดีอะเอาด้วงดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆนะครับ <laughs> ท่ามันแรงจะจัดเลยนะโดยเฉพาะตัวนี้นะอ่ะก็ขอย้ำก่อนนะครับว่าผมนั้นจำปุ่มไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเกมมันนานมากจริงๆเลย <laughs> อ่ะมามาลองเล่นกันก่อนดีกว่านะครับมาดูการต่อสู้ของพี่ด้วงของเรานะครับว่าจะสามารถสู้ได้ดูเดือดแค่ไหนนะครับ <laughs> มาถึงกูก็เจอแมวป่าเลยทีเดียว <laughs> ไม่ได้อย่างนี้สิมาอ่ามาดูพี่ด้วงกันนะครับว่าจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนนะครับขอตบหน่อยนี่โอ้โหต่อยหนักมากพี่ด้วง ถีบแต่ช้ามาก <laughs> แล้วมาเจอตัวโคตรเร็วอย่างนี้ วิ่งเข้าไปนี่นะขอถีบสักทีหนึ่ง <laughs> อุ้ยชิบหายแล้วมันแปลงร่างแล้วนะครับหลบมาอีจับนี่ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร เน่กิ้งหลบไปก่อน <laughs> กิ้งเข้าไปนี่นะถีบถีบซะหน่อยนี่นะจับเข้าไปนี่นะเฮ้ย พอจะเล่นเป็นอยู่เหมือนกันโอ้ไม่โดน <laughs> มาขออีกทีหนึ่งอืมเสร็จแล้วนี่ จับได้ทีเดียวว่ะ <laughs> เอ้ยต้องจับบ่อยๆนะครับ เราจะทำคอมโบได้ต่อเนื่องเอ้ยไม่โดนนะครับ จับสักทีจับอีกที จับอีกทีจับจนตายนี่นะนี่คือด้วงละ <laughs> เรียกว่าจับจนตายนะครับเอ้ยขอจับอีกทีนี่แน่ขอจับอีกทีจับอีกที <laughs> จับไปหมดไม่ให้สู้ <laughs> โอเค มา ปะเป็นด้วงซะหน่อยนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปฟิต เรียบร้อยโอ้โหสีสวยมากเลยสีดำ <laughs> แกรู้ไหม นี่ช็อตไฟฟ้าแล้ววิ่งเข้าไปนี่นะ <laughs> นี่นะขออีกทีหนึ่งวิ่งเข้าไปนี่ขออีกทีหนึ่ง <laughs> เข้ามาเข้ามาได้เลย วิ่งเข้าไปนี่ฟิตก็ให้ฟิตฟิตฟิตรัวๆฟิตรัวๆฟิตรัวๆเรียบร้อย <laughs> ด้วงนี่มันโหดจริงๆ <laughs> มาขออีกทีช็อตไฟฟ้าหน่อยนี่ แล้วก็วิ่งเข้าไป <laughs> ไม่โดนนะครับ อะไรเล่นอะไร <laughs> นี่นะให้มันรู้จักสมั่งกันไปฟิตอย่างเดียว ฟิตแหลก ให้มันรู้จักด้วงซะมั่งนี่นะฟิตต่อเนื่องเอ้ยนี่นะ <laughs> วู้พอจำปุ่มได้เล็กๆน้อยๆนะครับมา พอเล่นแล้วแล้วก็เริ่มจำได้ยังไงเล่าเอ้ยไม่โดนนะครับเอ้ยขออีกทีขออีกทีขออีกทีนี่นะซ้ำก็ให้นะครับเรียบร้อย <laughs> ขออีกทีหนึ่งโอ้โหไม่ได้อุ้มเลยเออพลาดอุ้มขออุ้มหน่อย แหมผู้หญิงตัวเล็กนี่มันอุ้มง่ายจริงๆ <laughs> วู้สุดยอด โอ้เจอแมวป่าอีกแล้วแมวดำนะครับ <laughs> เฮ้ยมันไม่ใช่แมวดำตัวนี้เป็นเสือดำนะครับอ่า โคตรโหดเหมือนกันนะครับตัวนี้เตะหนักสุดๆมา <laughs> จากผู้หญิงตัวเล็กเรามาเจอผู้หญิงตัวใหญ่อีกแล้วมา แต่ก็อุ้มได้เพราะว่าเราชอบเธอยังไงล่ะ ขอเตะซะหน่อยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วเอ้ยชิบหายแล้วเป็นเสือแล้วนะอะไรขอหน่อยเถอะนี่ มามาให้ฉันกอดหน่อยด้วยความรักและคิดถึงอุ้ย อะไรนี่ขอกอดซะหน่อยความรักเรารักกันต้องกอดสักนิดหนึ่ง มา นี่ขอฟิตหน่อยเอ้ยเอ้ย อะไร ให้มันรู้มั้งว่าใครเป็นใครตายซะติดมุมอย่างนี้ตายตาย ตาย <laughs> เอาละชาร์จชาร์จขอชาร์จหน่อยนี่นะเรียบร้อยโอ้โหชาร์จแล้วฟิตรัวเลยอะ โหดไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่อยากไม่อยากจะทำอะไรที่มันโหดๆอย่างนี้เลยขอร้องไอ้ ขออีกทีนี่นะ <laughs> ฟิต ฟิตจังเดียวอุ้ย กระเด็นเลย <laughs> มาอุ้ยไม่โดน มานี่วิ่งเข้าไปนี่แหละโหด้วยรักและคิดถึง ต้องฟิตซะหน่อย ฟิตโลว่ะ เฮ้ยมันจริงๆตัวนี้ อืมช็อตไฟฟ้าสักนิดนึงแหมเครื่องใช้ไฟฟ้ามันต้องเอาซะหน่อย นี่ฟิตซะหน่อยชาร์จแล้วต่อยสักทีโอเค เป็นท่าที่แรงมากเลยนะครับท่านี้ชาร์จไฟฟ้าเอ้ยโดนแล้วเราโดนฟิต นี่นะโอเคขอทีแล้วกันอุ้ยไม่ไม่โดนโดนเราโดนเราโดนกิ้งออกกิ้งออก ไม่กิ้งออกก็ได้มาจะเอากันก็ได้ อ่ารู้สึกเหมือนได้ระบายอารมณ์ <laughs> เหมือนได้ระบายอารมณ์จะจัดนี่นะแล้ววิ่งเข้าไปขออีกสักทีนึงขออีกสักดอกโดนเลยทีเดียวกิ้งออกมานะครับแล้วก็ขออีกทีโอ้ยไม่โดนไม่โดนเอ้แน่รักกันละรักกันใช่ไหมรักกันเจอฟิตรัวโอ้ยชิบหายแล้ว กิ้งออกมานะครับโอเค มาอุ้ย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 โดนทีบโดนทีบไงท้องโอ้ยโดนอีกทีนึงอีก อุ้ยโอ้โดนโดนเละ <laughs> อะไรมากไปแล้วอะโถเอ้ยมาให้ฉันกอดซะหน่อยมาฉันรักเธอมา <laughs> มาฉันกอดอีกสักทีนึงนี่นะนี่ ให้รู้กันไปนะครับว่าความรักมันเป็นเช่นไร <laughs> พลังแห่งความรักนี่มันรุนแรงจริง อ้าว <laughs> เจอคนที่เซ็กซี่ที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับเออ เอาแล้ว <laughs> จะต้องแสดงความรักที่มีต่อเธอให้เธอได้เห็นซะหน่อยนี่ขออุ้มหน่อยเถอะนี่ แล้วก็กอดซะหน่อยอุ้ยขอกอดหน่อย เล่นตัวไม่ให้กอดนะ <laughs> นี่นะขอต่อยเลยอ่ะนี่นะขออีกทีอุ้ยไม่โดนนะโอ้โหกะจะกอดรัวๆเอ้ยทำไมทำเงี้ยทำไมทำอย่างเงี้ยอุ้ยกระเด็นไปเลย วิ่งเข้าไปนี่อ่ะอุ้ยชิบอ้ายโดนกัด <laughs> เออผมโดนกัด อะไรจะมากัดกันอย่างนี้ได้ยังไงไม่ได้ไม่ให้กัดง่ายๆนี่อ่ะขอโอ้ยจะต่อยซะหน่อยจะต่อยกะให้กระเด็นนะครับอุ้ยชิบหายแล้ว นี่นะแล้ววิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปเฮ้ยอุ้ยโดนโดนโดนอุ้ยอุ้ยหลังการหลังนี้อันตรายมากสำหรับตัวนี้วิ่งเข้าไปไม่ได้วะมันล้มอยู่นะครับอุ้ย ออกมาสตันโอ้ยโอ้โหกะต่อยเปี้ยงซะหน่อยนะครับพลาดจัดๆเลยทีเดียวมาขอฉันรักเธอหน่อย <laughs> เอ้ยคืนล่างซะเถอะเออล่างนี้สวยไปเยอะนี่นะกระชากหน้าเขาให้นะครับอุ้ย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 เจ็บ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 ไปแล้วเจ็บไปแล้ว อุ้ย ให้มันได้ยังไงเอ้ยโอ้ยโอ้ยอันตรายอันตรายอะไร มาขออีกสักทีหนึ่งไม่โดนนะเอ้ยเอ้ยเอาจนตาย <laughs> คามุมไปเลยนะมา ฉันจะกระโจนใส่เธอนี่นะ <laughs> วิ่งเข้าไปอุ้ยอุ้ยโดนก่อน กิ้งออกมานะ อะไรเขาทำกันอย่างงี้ วิ่งเข้าไปที่นี่โอ้โหขอซ้ำๆย้ำๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  นี่ไงอุ้ยโอ้โหกันได้ว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะอุ้ยอุ้ยกันได้นี่กันได้ใช่ไหมไม่โดนวะ กันได้อุ้ยไม่โดนกระโดดถีบทันไม่โดนเอ้ยหลบได้โอ้โหจังหวะดีกว่านะครับโอเค เรียบร้อยมา <laughs> ตึงมือเหมือนกันนะเนี่ยเจอคนสวยเนี่ยโอเค <laughs> เธอจะมาใช้ความสวยหลอกล่อฉันไม่ได้อุ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย อุ้ย นี่นะมากเกินไปแล้ววิ่งเข้าไป อุ้ยอุ้ยถีบหลังได้ด้วยเหรอฉันก็ถีบได้เหมือนกันไม่นะฟิตเข้าไปฟิตเข้าไปฟิตเข้าไปฟิตรัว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 อุ้ยอุ้ยโดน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  โดนเหมือนกันอุ้ยหลบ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 เราจะคืนล่างแล้ว อุ้ย เกือบไปแล้ว <laughs> ถ้าโดนเตะอีกทีคืนล่างเลยนะครับ มาก่อนที่จะคืนล่างขอย้ำหน้าซะหน่อยแล้วก็วิ่งเข้าไปอีกที ชิบหายแล้วหลบ ใช้ไม่ตายแน่ มันนะไม่ใช่เรานี่นะ อาศัยจังหวะเผลอนะครับ นี่นะกะให้มันเผลออย่างเดียวนะครับ นี่นะเรียบร้อย <laughs> กระเด็นออกไปเลยนะครับ โหดจัดจริงๆเรา วู้ฮู้โหกระโดดดีใจจะจัดอ่ะ นี่มันคาบุโตะในตำนานเลยนะเนี่ย โอ้ยเจอตัวเร็วมากแล้วนะครับดังนั้นเราหัวเสียเปรียบจะจัดนะครับเราตัวช้านะครับ แต่ไม่ต้องกลัวเรามันหนักจะจัดอยู่แล้ว อ่าเรื่องความหนักนี่ต้องยกให้เรานะครับอย่าไปกลัวมันพายุหมัดของมันทำอะไรเราไม่ได้ทั้งนั้นเอ้ยโดน มันไส้จะจัดต้องจับเหวี่ยงซะหน่อยแปลงร่างหน่อยนะครับ มา เฮ้ยไม่โดนเอ้ยโดนมันจ้วงแน่อุ้ยอยู่ข้างหลังอือหือหักเหลี่ยมเฉียบคมเอ้ยโดนโอ้โหเกือบไปแล้ววิ่งเข้าไปขออีกสักทีหนึ่ง อุ้ยโดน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  ไม่นะมา <laughs> แกต่อยฉันห้าหมัดฉันต่อยแกหมัดเดียวเท่านั้นนี่นะไม่นะฟิตเอ้ยโดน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 กิ้งออกกันอุ้ย อุ้ยโดน มากไปแล้วเอ้ยโอ้โหไม่โดนอีก อะไรอยู่ข้างหลังอะไม่นะฟิตก็ให้ฟิตก็ให้ให้มันรู้กันไป วู้ฮู้ ยกแรกก็ผ่านไป <laughs> ขยี้อย่างเดียวไม่สนใดๆทั้งนั้นวิ่งเข้าไป ชาร์จพลังต่อยเข้าไปไม่โดนเว้ยโอเคนี่เอ้ยโดนโอ้โหโดนจนได้ <laughs> เออเออเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน เอ้ยโหผิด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  <laughs> กดปุ่มผิดจะแปลงร่างซะงั้นน่ะ อ่าผมจะแปลงร่างซะงั้นน่ะตะกี้จังหวะไม่ดีนะโอเคขอทุ่มซะหน่อยนี่นะหญิงชายเรารักทั้งนั้นแหละ <laughs> ความรักที่ฉันมีให้กับพวกเธอ ผู้ชายฉันก็ไม่เว้น มาให้กอดหน่อย มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะเอ้ยโอ้ย บ้าเอ้ยโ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 อ้โหมันควรใหญ่อือควรนะก็ เอ้ยไม่โดนจิบหายแล้วหลบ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 อันตรายมากตัวตุนอือเอ้ยโอ้โห <laughs> กระเด็นกระดอนน่ะตายแล้วกระแทกโคตรแรงนะมา แกกล้ากระแทกฉันใช่ไหม แกคิดผิดแล้วนี่นะมา มาขอกอดหน่อยอุ้ยมันไม่ให้เรากอดอ่ะนี่ไม่ให้เรากอดนะ <laughs> นี่นะซัดเข้าให้มา มาขอกอดดีๆไม่ให้กอด นิสัยไม่ดี นี่นะขอกอดดีๆไม่ให้กอด ไม่ให้กอดใช่ไหม วิ่งเข้าไป โดนเตะล่างนะอันตรายอันตรายมากนี่นะนี่เตะล่างอะนี่นะ นี่ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะกระแทกอีกสักทีหนึ่งต่อยอีกสักทีหนึ่งโอ้ยหลบหลบโอ้ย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 แย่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  อาการนี้แย่มากแปลงร่างแล้วนะเดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้ามาแน่นี่ไงวิ่งเข้ามาใช่ไหม ฟิตก็ให้เอ้ยชาร์จพลังเอ้ยโดนเลยโอ้โหฟันหัว ไม่ได้ครับกิ้งออกให้เลือดเพิ่มกัน นี่นะ เอ้ยโอ้โหผมโดนก่อน ชิบหายแล้วเอ้ยไม่โดนนี่นะถีบหลังไว้ก่อน <laughs> มา เอ้ยโดน อ่าแพ้เลยปะโถเอ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วนี่นะชาร์จหน้าเข้าไปก่อน ยังไงเราก็ได้เปรียบอยู่ใจเย็นใจเย็นเอ้ยอุ้ย รุนแรงมาก ขอคืน <laughs> ขอคืนขอคืนแบบฉับพลันโอ้ไม่โดน <laughs> ฟิตตูดฟิตตูดฟิตตูดได้โอกาสหันหลังใช่ไหมฟิตตูดฟิตเข้าไปเอ้ยฟิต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 เป็นตาย อืมได้โอกาสนะครับติดมุมพอดีจังหวะนะครับไม่ได้เราแพ้สักยกไม่ได้แล้วนะครับอือวิ่งเข้าไปนี่นะขออีกสักทีหนึ่งฟิตก็ให้ หลบมันเอ้ยชิบหายนี่นะยังโดนนะฟิตฟิตอย่างเดียวฟิตอย่างเดียวเฮ้ย อะไรมึงนี่นะเตะฉันก็ทำได้นี่นะฟิตก็ให้เอ้ยหลบอือเฮ้ยมันจะแปลงร่างได้แล้วนะครับ นี่นะ วิ่งเข้าไปนี่ขออีกทีนึงเฮ้ยโดนเตะนะโอ้โหล้มอยู่อ้ยชิบหายแล้วเราไกลร่างแล้วนะอุ้ย หนักมาก อุ้ยโดนนี่ไงวิ่งคืน ไม่โดนนะจับไม่โดน หนีไปได้ปะ อุ้ยโอ้โหโดนเสียบอ่าเลือดออกตาย <laughs> โอ้ยแพ้ทางจริงๆนะครับสู้ไม่ได้เลยนะครับโอเค ตัวตุ่นนี่โคตรเท่ <laughs> เกมนี้มีแต่ตัวเท่ๆนะครับอ่าเราก็ไปแล้วนะ <laughs> อ่ะผมขอแก้มืออีกสักทีแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะสู้ได้แหละ นะไม่น่ายากอ่ะ <laughs> มาขออีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันฉันไม่คิดว่าฉันจะแพ้แกง่ายๆมา โอ้โห ตายเลยไปเจอคู่ปรับตลอดกาล <laughs> มา โอ้มันไวกว่าผมเยอะอะพูดตรงๆนะมา ไวนักใช่ไหมขอชาร์จหน้าหน่อย <laughs> โอ้โหมันไม่ให้ชาร์จด้วยบ้าที่สุดนี่นะขอสักที ไม่โดนอ่ะอุ้ยโดน โอ้โหดูนี่มันเตะซ้ำอ่ะ <laughs> บ้าที่สุดเลยนะครับเตะซ้ำเตะซ้ำเตะซ้ำกระชากหน้าก็ให้นะครับมากล้าเลยกล้าเลยกล้าเลยนี่นะอุ้ยไม่โดนอุ้ยอยู่หลัง เอ้ยอยู่หลัง <laughs> โอ้โหโดนเลยทีเดียวโอ้โหมัวแต่หันหลังอยู่นะครับโอเคผมโดนเสือบ เกือบตาย กิ้งออกมาอุ้ยโดนอีกโอ้โหโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เออไปยืนเฉยให้เขาจัดการอยู่ได้นะมา <laughs> นี่นะจับทุ่มก็ให้นี่นะให้มันรู้ถึงความเก่งของฉัน นี่อุ้ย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 โอ้โหโดนอย่างเดียวเลยอะ อุ้ยโอ้โหมันใช้ท่าเดิมสองที <laughs> โอเคอุ้ยอุ้ย เราช้ามากดูดิมันจะต่อยได้แต่ละมัด ช้ามากดู เอาแล้วได้กระชากหน้าไปทีหนึ่งนะครับเรียกว่าดีใจจะจัดนี่นะขอกระชากอีกทีหนึ่งแล้วก็ เสร็จด้วยท่านี้แหละนี่นะกระชากหน้าก็ให้ <laughs> หน้าตาแกรอว่าฉันใช่ไหม แกจะมารอเราว่าฉันเป็นไปไม่ได้ ชิบหายแล้วอุ้ยโดนเลย โดนคืนสนองนะครับมา ขอแปลงร่างอุ้ยไม่โดน ไม่โดนนี่นะฟิตก็ให้มา อุ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห อะไรกันเนี่ยนี่นะ อือฟิตก็ให้โอ้ยมันเล่นต่ำนะนี่อ่ะเล่นต่ำใช่ไหมวิ่งเข้าไป ถอยทีหนึ่ง อุ้ยไม่โดน ยิงหลบมานี่นะ วิ่งเข้าไปนี่นะขออีกทีหนึ่ง ซ้ำโอ้โหซ้ำไม่ได้เอ้ยนี่นะ <laughs> กระโดดถีบหลังเป็นไงล่ะ ให้มันรู้ถึงความแข็งแกร่งของฉันมั่งมา นี่นะชาร์จหน้าเขาให้นะครับ วิ่งเข้าไปนี่นะขออีกทีนึงเล่นจังหวะเผลอนี่นะ อะไรนี่นะรู้อยู่แล้วว่าจะมาทำอย่างนี้ฟิตรัวรัวรัวจะจัดรัวนี่นะฟิตจนตายเอาดินี่นะตายไหมนี่อุ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยหลบ แล้วฟิตอีกทีนึงนี่เป็นไง <laughs> เจอฟิตเข้าไป เรียกว่าปืดกระพือทีไรดิ สัญญาณอันตรายออก อุ้ยโดนโดนเกือบ มามาเลย <laughs> มาอุ้ยอุ้ยโดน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 ไม่ดีละไม่ดีละอาการไม่ดีแล้วหลบกัน เอ้ยนี่นะนี่นะนี่นะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่โดน ชิบหายแล้วชิบหายจะจัด ดูจังหวะท่ามันให้ดีนะ อุ้ยไม่ถึง อะไรอะไรจะทำอะไรตายซะโอ้โหหลบได้ <laughs> เอ้ยนี่นะหลบได้ใช่ไหมขอสักทีเถอะขอเน้นเน้น นี่ไงขอเน้นเน้นอือหือ อะไรทำอะไรนี่นะออกไปคุยกับลากกระม่วงข้างนอกไป โอเคชนะได้แล้วนะครับ โอ้ยเหนื่อยจะจัดเลยทีเดียว อ้าว <laughs> เจอคาเมเลียนนะครับอ่ากิ้งก่าคาเมเลียนนะอ่ะกิ้งก่าคาเมเลียนก็สามารถหายตัวได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ลังกาหลังใช่ไหมไม่ใช่ลังกาหลังไอ้เหวี่ยงมือดิเออเหวี่ยงมือข้างตัวมันจะหายตัวไปได้นะครับมา <laughs> โอ้ย อันตรายอันตรายอันตรายอย่าไปเข้าใกล้มันนะครับ นี่นะอย่าไปเข้าใกล้มันวิ่งโอ้ยไม่วิ่งก็ได้ไม่วิ่งก็ได้อันแน่หายตัวอยู่ตรงนี้รู้อยู่ดี เงานะครับดูที่เงานะครับเวลามันหายตัวไปนะครับอุ้ยมารักกันหน่อย มารักกันหน่อยอุ้ย ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอมา แหมไม่มีใครหลุดออกจะไปอ้อมกอดของฉันได้เอ้ยอันตราย นี่แน่ อ้าวอุ้ยโดนโดนโอ้โหโดนเลย เข้าไปโดนเฉยผม กอดสักที อ้อมกอดของฉันนี่มันอบอุ่นเอ้ยชิบหายแล้วโดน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  มือหนักมาก มือหนักมากเหรอมือโดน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 มือหนักอะนี่แน่หมัดใครมันหนักฝกันให้มันรู้มั่ง <laughs> นี่อุ้ยไม่ได้ แปลงร่างซะก่อนมา <laughs> อะไรทำอะไร เราก็ทำได้เหมือนกันฟิตตูด <laughs> อะไรนี่นะอุ้ยไม่โดนไม่ถึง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  เอ้ยโอ้โหโดนโดนโดนเละเลยโดนเละโดนเละ นี่นะหลบมุมหลบมุมแล้วฟิตอย่างงี้นี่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 ฟิตอย่างงี้นะครับ <laughs> มันเอ้ยโดนเลยโหโดนงับเขาให้นะครับเรียบร้อยผม โดนเวียงแบบยับยับ อุ้ยอุ้ยไม่ถึงไม่ถึง นี่นะลงวิ่งเข้าไป ขอสักทีไม่โดนนะอุ้ยชิบหายชิบหายโดนโดนคามุมอุ้ยไม่ได้ฟิตเลยโอ้โหตายแล้วไม่ได้ฟิตเลยขออีกทีหนึ่ง ลบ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 โอ้ยโดนโดนยกว้าเรียบร้อย <laughs> ไม่ฟื้นนะครับอาการนี้นะครับมา ดูดีมาก ต่างคนต่างหนักทั้งคู่นะครับทั้งหมัดเท้าเข่าศอกแหนแค่แค่แกล้งว่าจะแปลงร่างเท่านั้นเองกลัวถึงขั้นหนีไปเลย <laughs> มาเด้อุ้ยโอ้โหแขนมันยาวมาก <laughs> แขนมันยาวมากวิ่งไปนี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ทับโอ้ ยตายเลย <laughs> ง้างหมัดจะต่อยอะปะโถเอ้ยไปโดนซะงั้นนะครับ โอ้โหมันกัดเอ้ยตายเลย <laughs> เออโอเคนะครับโดนย้ำมุมนะครับสู้มันไม่ได้วะระหว่างหมัดหมัดกับมือตบนะมือตบแรงฝ่านี่นะมือตบแรงฝ่าใช่ไหมอุ้ยไม่เชื่อหรอกนะกิ่งออกไปก่อนนะครับ อะไรตบจะแรงฝ่าได้ไงอะไรจะมากอดเกิดอะไรตรงนี้ไม่ให้กอดนี่นะวิ่งเข้าไป หนีไม่ถึงเอ้ยจับได้แล้วหนีจับได้แล้วหนีขออีกทีจับได้แล้วขออีกทีแปลงร่างซะหน่อยแล้วก็ฟิตก็อุ้ยโดน <laughs> กิ้งกลับเข้าไปฟิตซะหน่อยนี่อุ้มไปหน่อย <laughs> ขอสักทีอะโอ้โหเอ้ยมันติดยากหรือเปล่าท่าเนี้ย อุ้ย กิ้งออกมาก่อนนะครับแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปใหม่ <laughs> วิ่งกลับเข้าไปใหม่โอเคเรียบร้อย อุ้ยเราเป็นด้วงเราเก่งมากเลยนะ จังหวะที่เราไม่เป็นด้วงนี่เราไม่เก่งเลยนะพูดง่ายๆนะวิ่งเข้าไปขออีกสักทีหนึ่งขออีกสักไฟ นี่นะอุ้ยอุ้มไม่ได้ตะกี้ จังหวะมันกันพอดีนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนโดนอย่างเดียวเลยโดนอุ้ยอุ้ยโดนอย่างเดียวโอ้ไม่โดนนะ อุ้ยไม่ถึง อุ้ยจับมันอุ้มไงไม่ให้อุ้มไม่ให้อุ้มไม่ให้อุ้มถีบเอาไว้ เอาเสร็จเราสิอย่างเงี้ยหันหลังงี้ฟิตฟิตอย่างเดียว อุ้ยโดนกลายเป็นคนเลยวะ อะไร อุ้ยไม่โดนชิบหายแล้ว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 กันก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเร็วมากเร็วมาก วิ่งเอาคืนไม่โดนครับ อุ้ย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 หายตัวหายตัวเลยวิ่งเข้าไปอุ้ยโอ้โห มันตีกาหลังมาดิ มา อือหือ เราแพ้ไม่ได้แล้วนะครับโอเค จับเวียง <laughs> เวียงเวียงไปเลย ทำได้สามคอมโบเองปกตินี่โอ้โห นี่ขอสักทีละอืม เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว จิกหน้าก่อนนะครับโอเคทีนี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะนะครับแปลงร่างก่อน นี่นะนี่นะนี่นะฟิตก็ให้ นี่นะอุ้ยมันกันได้หมดเลยอะ กันเนอะอุ้ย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  นี่อะกันเนอะอุ้ยอุ้ยมันรู้ได้ไงว่าผมจะใช้ท่าไหนเนี่ยมันกันได้หมดเลยนะ นี่นะมาข้างหลังนี่นะฟิตก็ให้อุ้ย ลบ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  ไม่ถึงวะโอเคจะกอดใครไม่ให้กอด ไม่ให้กอดไม่ให้กอดอุ้ยผมคลายร่างเลยอะ จิบหายแล้วนี่นะขออีกสักทีนี่กอดกอดมุม อุ้ยไม่โดนนี่ต่อยก่อนต่อยก่อนต่อยก่อนได้เปรียบอุ้ยชิบหายแล้วมันแปลงร่างนะ นี่นะแปลงร่างใช่ไหมเรียบร้อย อุ้ยแต่มันได้เปรียบผมอยู่นะมันยังอยู่ในร่างนี้นะ ดังนั้นต้องให้ความได้เปรียบมันหมดไปนี่นะ ให้ความได้เปรียบมันหมดไปโอเคแล้วก็ต่อยรัวนะด้วยท่านี้โอ๊ยชิบหายหายตัว อื้อหือกิ้งหลบไปก่อน อุ้ยหมัดหมัดมันยาวหมัดมันยาวต้องเล่นระยะประชิด เอาแล้วมันขายล่างแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยไม่โดนอ๋ออ๋ออยู่ข้างหลังเสร็จเราสิครับอย่างเงี้ย มา ให้มันวิ่งเข้ามานะครับ ให้มันวิ่งเข้ามาให้มันวิ่งเข้ามา แปลงร่างโอเคแล้วเราก็วิ่งสวนนะครับนี่นะเรียบร้อย ท่าสวยจัดจัด <laughs> พุ่งเหลานะครับโอเค ท่าพุ่งเหลาในตำนานนั่นเอง อ้าวเจอลองแล้วว่ะ โอ้โหนี่แหละคู่หยุดโลกเลยทีเดียว <laughs> มา เอาแล้ว <laughs> หนึ่งในตัวที่ผมใช้ดีมากเลยนะลองนะครับโอเค <laughs> จะใช้ดีแค่ไหนระวังสิบแปดหมัดของมันไว้ให้ดีนะครับนี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว อือหือนี่อ่ะสิไม่โดนวะไม่ถึงนะครับ นี่อ่ะสิบแปดหมัดอะสิบแปดหมัดอะโอ้ยโดนเลยอือหือ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะนี่โอ้ยการต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย เล่นยาก <laughs> โอ้ยเป็นเสือแล้วนี่เนี่ยเป็นมั้ง ไม่ไง หลบหลบหลบ เอ้ย วิ่งนะครับ วิ่งโอ้โหเราถึงก่อนนี่นะถึงก่อนต้องชาร์จก่อนนะครับมา อุ้ยหลบได้ปะอุ้ยมันกันได้หมดเลยอะกิ้งหลบนะอุ้ยโดน โอ้โห มันหนักมาก อุ้ยดีไม่โดนกัดนะนี่ไงถ้าเรื่องฟิตนี่ฉันเหนือฟาแกอยู่แล้วนี่นะอุ้ยโดนโดนโอ้ยกับโดน ถ้าโดนไผ่ดอกตะกี้โดนสิบแปดหมัดแน่นอนนะ นี่นะ <laughs> พยายามอยู่ห่างๆอุ้ยโดนก่อน อุ้ยโดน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 จะจัดกิ้งออกมานะ นี่นะฟิตสวยโอเค ฟิตเข้าข้างนะมา <laughs> ฉันจะขยี้แกนี่นะ ชาร์จไฟเข้าไปโอ้โหไม่ถึงอุ้ยชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยโดนโดน <laughs> ท่าเยอะเกินไปลอง โดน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  อะไรมาแปลงลงแปลงร่างอะไรมามันต้องโดนสักดอกอะ <laughs> เฮ้ยโดนเลยโอ้ยโดนเหยียบ บ้าที่สุดนะครับอะไรมันต้องโดนสักดอกแหละนี่ไง วิแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ทำได้เหมือนกันท่านี้นี่มาดิเตะก็ได้มา <laughs> นี่ไงเตะสูงเตะเตี้ยก็ได้เฮ้ยโดนเลยโอ้โหตายเลยทีนี้ อ้า อุ้ยสูสีจะจัด มาขอทำมั่ง ไม่นะแกบังอาจนะใช่ไหมอุ้ยโดน อุ้ยโดนโดนต่อยซ้ำด้วยน่าเกลียด ชาวบ้านก็ไม่ทำกันอย่างงี้อุ้ยโดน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 ไม่ไหวแล้ววะ <laughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆไม่ไหวจะเคลียร์วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปนี่นะขอก่อน อะไรมึงนี่นะขอสักทีนึงเถอะมาแต่แกไม่เป็นเสือเนี่ยแกจะโอ้ยชิบหายแล้วโดน แต่แกไม่เป็นเสือแกจะเสียใจฉันจะบอกให้ นี่นะ อะไรเล่ามา นี่นะอุ้ยชิบหายแล้วมันกลายเป็นเสือพอดีนะครับจังหวะ เลือดมันเพิ่มโอ้ยโดนเลยโอ้โห กันไม่อยู่นะครับ ตายแล้วเฮ้ยมันไส้จะจัดนี่นะเฮ้ยโอ้โหจะอุ้มก็ไม่ได้โอ้มันไม่ให้เราอุ้มอ่ะโอ้โหบ้าชิบหายเลยวิ่งเข้าไปเอ้ยก่อนโอ้โหหันมาโอ้โหกัดเราอีกต่างหาก เออ หลบจังหวะโดนกัดทีแรกไปได้นะครับโดนกัดทีที่สองนะครับไม่ได้ต้องให้มันกลายร่างก่อนนะครับอือโอเค กลายร่างแล้วค่อยว่าค่อยคุยกันได้หน่อยอืมหน้าหล่อนักใช่ไหม <laughs> เพราะคนรูปหล่อเอ้ยกระเด็นไปเลยนะครับกิ้งหลบไปก่อน พ่อคนรูปหล่อวิ่งวิ่งเข้าไปชาร์จนี่มันต้องได้มั้งอะโอเค มา นี่อ่ะอุ้ยโดนโดนไม่โดนไม่โดนนี่นะหล่อใช่ไหมนี่นะ <laughs> ตายตรงมุมนี้แหละไม่ตายไม่ตาย นี่อ่ะมันจับไม่ได้ด้วยโอ้โหมันไม่ให้เราจับอือหือ บ้าบอที่สุด นี่อุ้ยตายแน่เรา อยู่มุมเราตายแน่อุ้ยอือหือเฮ้ยเฮ้ยดูเดือด เฮ้ยเฮ้ยมานี่นะไม่เข้านะอุ้ยโดนตายแล้วท่านี้ผมตายแน่แปลงร่างอยู่นี่เอ้ยทำไมแปลงร่างเราตายแน่อู้ตายอยู่ดี <laughs> ตายอยู่ดีนะครับ เดือดจัดๆเลยทีเดียว มาเสือกระด้วงเนี่ยมา วิ่งเข้าไปนี่นะขอสักทีนึงเถอะ บ้าจะจัดอุ้ยโดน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 อุ้ย เกือบโดนสิบแปดหมัดเข้าไป วิ่งวิ่งเข้าไปนี่นะขออีกสักทีนึง นี่นะอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่ถึงอือหืออือท่าทุบมันเยอะมาก โดนไหมไม่โดนโอ้ยคำนับพื้นไปเลยกู <laughs> คำนับพื้นไปเลย นี่นะอือปิดรัวรัวรัว อะไรนี่นะขอทีบสักทีอือกะจะวิ่งเข้าไปอุ้มนะไม่ได้อุ้มนะมา อ๋อ อืมนี่นี่นี่มันก้อยอืมมันไส้จะจัด โอ้ย อุ้ยไม่ถึงอืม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 งัดแล้วไม่งัดนะครับนี่ไม่งัดเราก็พุ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปนี่นะขออีกทีหนึ่งนะครับ อุ้ยขออีกทีหนึ่งวิ่งเข้าไปไม่โดน นี่นะปิดล่างนะครับ อุ้ยไม่ถึงอ้ายตายอ้ายโดนอยู่ดีโอ้โหโดนอยู่ดีอุตส่าห์ถอยแล้วก็ยังโดนอยู่ดีนะครับตานี้เราแพ้ไม่ได้แล้วนะครับอุ้ยชิบหายแล้วโดนแล้วครับ หลบได้อุ้ยโดน โดนแพ้อยู่ดี มันไม่เราตั้งตัวเลยอ่ะโอเค เออแพ้ลองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าแข็งแกร่งมากเลยนะครับ อ่ะ อ่ายังไงก็ถือว่าเล่นอย่างเมามันไปแล้วนะครับอ่ากับอ่าสตันนะครับอ่าหรือผู้ด้วงคาบุโตะของเรานั่นเองนะครับ <laughs> ก็เป็นด้วงฟางเนี่ยโคตรแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังมีตัวที่แพ้ทางบ้างนะครับโดยเฉพาะอ่าลองเนี่ยโอ้โหมันหนักทั้งคู่ <laughs> ต่างคนต่างกระแทกกันนะครับอ่ะก็อ่าจบแค่นี้ก็แล้วกันนะว่า วันอื่นแล้วค่อยมาเล่นกันอีกแล้วกัน วันอื่นก็จะเล่นตัวไหนดีอ่ะหูยังเหลือตัวอีกมากเลยที่เรายังไม่ได้เล่นนะครับอ่ะพอจริงๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะอ่าฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะอ่าแล้วอย่าลืมเลยฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับฝากกด subscribe ด้วยตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย